สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำภายในขออนุญาต เคลียร์เรื่องพวกนี้ก่อน นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัวปั๊มคลัตช์นะครับ อันที่เราใส่ไว้เนี่ยตอนนั้นเราเปลี่ยนแค่ลูกยางไปแล้ว ดูจากระยะเด้งละไม่ค่อย work ละ ซื้อตัวใหม่เปลี่ยนดีกว่านะครับอันนี้ก็เราแปลงมาจาก ของ Honda Civic ปี 92 นะครับระยะนี้มันจะได้กันพอดี เอา ถอดเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางเข้าไปทำภายในกันแล้วครับ นี่ครับส่วนของเบาะ จัดการมันซัก อย่างเงี้ยไม่สวย โยนมันทิ้ง สุดท้ายก็ปึ๊บ เข้ามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา วันนี้เราวางระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับกระจกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่ ทำร้านทำภายในนะครับ โอเค ขออนุญาตทดสอบระบบกันนิดนึงนะครับ นี่มาดูนี่นี่เป็นกุญแจแล้วนะครับ นี่เดินสายใส่รีเลย์ละ อย่าเถอะลูก ใจเย็น อย่าให้อาย โอเค ยังลองเฉย ครับ เดินทางครับ มุ่งหน้าสู่ร้านทำภายใน จินตนาการบางอย่างผมว่ามันอาจจะเกิด จากการลองผิดลองถูกแล้วก็ทำลายล้างอะไรบางอย่างนะครับ <laughs> แต่บ่อยครั้งที่สายันก็ทำผิดพลาดไปนะครับเพราะว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทำไปแล้วไปลุยกันต่อดีกว่าครับ เราได้คู่สีแล้วครับ เป็นไงครับ ความเข้ม ได้ละ ได้เลยใช่ปะได้เลย นี่ครับสุดท้ายแล้ว ไอเหตุการณ์อารมณ์ชั่ววูบของเราในการตัด เราต้องทำการแก้ไขแล้วแต่ตอนนี้เราอยากปรับทรงให้เจ้าตัวเบาะนะครับเนี่ยมันมีนูนตรงนี้ นะ
มันอยู่นี่
นี่ ให้มันดูเลสซิ่งนิดนึง จริงๆแล้วเราจะทำตรงนี้แหละ ให้มันโอบจากเบาะธรรมดาให้มันกลายเป็น bucket seat แต่ทีเนี้ยถ้ากรบอกว่ามันไม่มีเหล็กค้ำถูกป่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่ work งั้นปล่อยไปไม่เป็นไรครับ นี่ครับเรามีจุดแก้ตรงนี้มันจะติดขานิดนึงนะครับตอนแรก
ยาว
มันยาวนิดนึง เอาละครับภายในเราเรียบร้อยแล้วพร้อมยังไกล
ไปดิพี่ นี่มันไม่ใช่อย่างที่เราพูดกันที่คุยกันนี่พี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมเป็นเงี้ย
โอ้โหไปแล้วครับพี่ตุ่นไปดูครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับขั้นตอนการใส่กระจกแล้ว อันเนี้ยเราดัดแปลงใช้อะคริลิกแทนนะพี่สวน
ใช่ครับ
ก็ ด้วยความรวดเร็วนะครับนี่ เราพอดีเรามียางไอ้นี่เหลืออยู่ เดี๋ยวเรายัดใส่ไส้เข้าไป มันก็จะแน่นขึ้นนะพี่ถูกป่ะแต่ทีเนี้ย
ใช่ครับมันจะ
เรา มาวาง concept ก่อนว่าพี่สวนผมไม่อยากได้มันได้ให้มันตรงอ่ะพี่ผมว่าตรงมันจะเฉยๆแบบผมขอดู
งั้นก็ต้อง
นี่ฮะพี่
ขีดโค้ง
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะดีไซน์ ประกับคอพวงมาลัยนะครับใส่เข้าไป เพื่อเพิ่มความเรียบร้อยให้แก่มันนะครับ ตอนนี้ <coughs> เราไปเลือกที่สุสานรถได้มารุ่นหนึ่ง ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับพยายามอยู่นะครับเดี๋ยวแต่ง แล้วก็ค่อยเอาไปเชื่อมไฟเบอร์อีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองใส่ก่อน work ไปนะครับ นี่ครับเราอยากดีไซน์ด้านข้างรถนะครับ ให้มันเป็น feeling แบบรถแข่งแล้วก็ เป็นตัวเลขที่เราอยากได้ ไปครับ เดี๋ยวสั่งร้านสติ๊กเกอร์เดี๋ยวลุยกัน ตอนนี้ครับระบบไฟเราก็ เริ่มเนียนแล้วนะครับนี่ เปิดสวิตช์ปั๊บนี่เราจะเป็นไฟเกียร์ว่างแล้ว นี่ถ้าเราเดินหน้าอีกทีจะเป็นเกียร์ถอย นี่ เกียร์หนึ่งเนี่ยก็จะไล่1 2 3 4นะครับ ทำสายไฟให้เนียนเก็บเข้า เดินทางกันต่อครับ เป็นอันสำเร็จลุล่วงไว้ได้ดีนะครับสำหรับโปรเจกต์ Mini Custom Austin GT 250 ของเรานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เห็นมันออกมาแบบนี้แล้วเรารู้สึกชื่นใจแล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ คงได้ออกไปลองกัน แล้วก็ไปลอง test กัน แล้วก็จะได้รู้ว่ามันสามารถสะกดทุกสายตาจริงๆได้หรือเปล่า จากรถที่เป็นซากจากรถที่เป็นของเล่น วันหนึ่ง มันได้ออกมาเคลื่อนตัวกันละ เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึก อิ่มครับ ตอนนี้ครับเรามาเจอเจ้าของโปรเจกต์ของเราตัวจริงสวัสดีครับหมอหนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แล้วอย่าไปเจอกัน
1 ปีเต็ม
1 ปีเต็มเป็นไงบ้างสำหรับผลงานในครั้งนี้
เฮ้ยมันไม่ใช่
<laughs> Before และ after
มันคนละอันเลยพี่
นะฮะ อยากให้มันใกล้เคียงขับกับรถจริงมากที่สุดแล้วก็ให้ลักษณะความแข็งแรงทุกอย่างเป็นเหล็ก
พี่ใช้ body จริง
body จริงเลยครับ body จริงอะไหล่จริงทั้งหมดเอามาลงแต่ว่า
สุดๆครับพี่
พี่จะ shorty ครับย่นขนาด มันประมาณสัก10 นิ้ว
อ๋อ10 นิ้ว
ประมาณ10 นิ้ว เดี๋ยวไงวันนี้เราต้องให้คุณหมอหนึ่งเขา ในฐานะที่เจ้าของโปรเจกต์ในครั้งนี้ของเรา
<laughs>
เป็นเกียรติแปะสติ๊กเกอร์ Mini Car Thailand ให้กับเราฝั่งนี้ครับ สำหรับโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสำหรับ Mini Car Thailand นะครับคุณหมอหนึ่ง ได้ให้โปรเจกต์ แล้วก็ให้เราปรับเปลี่ยนตามจินตนาการของเรา ซึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผมได้เห็นรอยยิ้มผมได้เห็น ความดีใจ ของเจ้าของโปรเจกต์คนก่อนที่ให้เรามา แค่นั้นแหละครับมันเป็นความสุขของเราอย่างอิ่มอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ชื่นใจกับสิ่งที่เรา
สุด
custom ไปเราก็ เฟี้ยวแล้วครับ นี่ครับจับมือ ขอบคุณครับ
สุดพี่ครับพี่ขอบคุณมากครับ
<laughs> ได้เวลาออกไปสนุกกันแล้วครับมา เรารู้สึกว่า มันสามารถ สะกดสายตา ผู้คนบนท้องถนนในพื้นที่ของเราได้ จากการขับออกไปนะครับการออกไปเทสกันทุกๆรอบ แล้วก็กลับมาแก้ปัญหาจุดบอดต่างๆเรารู้สึกว่า อย่างหนึ่งที่เราดีใจคือ เมื่อเราทำออกไปแล้วเนี่ย มันสวยงามแล้วมันเตะตาแล้วก็มีผู้คนนะครับที่เขายืนมองอยู่ตามท้องถนนต่างๆ เขาชอบงานที่เราทำ เขายกนิ้วให้เขาทักทายเราอันนั้นแหละ มันก็เป็นอีกความสุขหนึ่งของคนทำรถคนสร้างรถอย่างพวกเราครับ สุดท้ายนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้ของเราก็คือ การหาผู้อุปการะต่อนะครับ มันก็คงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะส่งต่อมอบความสุขให้กับคนที่ชื่นชอบผลงานของเราและสุดท้ายมันก็มาอยู่ กับคนที่ชื่นชอบงานศิลปะจริงๆอย่างคุณอาร์ตนะครับที่เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนศิลปะบ้านสลัดศิลป์ ก็ได้มีการติดต่อเราเข้ามาแล้วก็ขอนำผลงานของเราไปอุปการะต่อ นี่คงเป็น อีกสิ่งหนึ่ง ที่เราดีใจ ที่ได้มอบความสุขกลับคืนให้กับคนที่ชื่นชอบผลงานของเราคนที่ติดตามผลงานของเรามานาน และเราสัญญาว่า ในโอกาสต่อไป ในครั้งต่อไป เราจะทำผลงานลักษณะแบบนี้ออกมาอีกให้กับคนที่ชื่นชอบแล้วก็ได้นำมันไปเสพได้นำมันไปมีความสุขเหมือนอย่างที่เรามีความสุขกัน ขอบคุณครับ
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม